อยากทำอะไรใหม่ๆ อยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากเริ่มชีวิตใหม่ อยากทำอะไรสักอย่าง แต่กลัวคำวิจารณ์ ทำยังไงดี หลายคนนะคะ คิดที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง คิดที่จะทำอะไรใหม่ๆ แต่กลัวคนรอบข้างอะ ตำหนิ กลัวคนรอบข้างบอกว่าไร้สาระ กลัวคนรอบข้างมาวิจารณ์อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ก็เลยไม่กล้าที่จะทำ ไม่กล้าที่จะตัดสินใจทำอะไรสักอย่าง เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ แต่จะบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณอยากจะทำอะไร แสดงว่าคุณก็ต้องคิดมาก่อนอยู่แล้ว คุณต้องไตร่ตรองมาก่อนอยู่แล้วว่ามันดีสำหรับชีวิตคุณ จริงไหม ไม่มีใครที่จะทำอะไรแล้วแบบให้ชีวิตมันแย่ลงหรอก ทุกคนคิดที่จะทำอะไรเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ชีวิตมันดีขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากทำอะไร คุณทำไปเลย คนอื่นเขาจะวิจารณ์ยังไง ปล่อยเขา มันเป็นเรื่องของเขา เราห้ามคำพูดเขาไม่ได้ เราห้ามความคิดเขาไม่ได้ แต่เราอะกำหนดชีวิตเราได้ ถ้าคุณคิดจะทำ คุณทำ ทำในสิ่งที่คุณคิด จงกล้าที่ตัดสินใจ อย่าให้คนอื่นมาเป็นคนกำหนดชีวิตคุณ ชีวิตเรา เราเลือกเอง ถ้าเราทำ เพราะเราคิดว่ามันดีกับชีวิตเรา เขาอาจจะมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระ ช่างเขา อย่าได้แคร์ แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่คุณทำแล้ว มันเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น คุณทำแล้วทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น คนที่วิจารณ์คุณอ่ะ เขาจะอิจฉาคุณเอง แล้วเขาจะมากระซิบถามคุณเองว่าทำยังไง ทำไมถึงทำได้ ทำยังไง ทำไมถึงเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนี้ คุณอย่าเสียเวลาอธิบาย อย่าเสียเวลาอธิบายในสิ่งที่เราจะทำให้คนอื่นฟัง เพราะบางคนเขาอาจจะไม่เห็นด้วย เพราะบางคนเขาอาจจะมองว่ามันเรื่องไร้สาระ เวลาคุณจะทำอะไรก็ตามนะคะ แต่จะบอกเลยว่า คุณไม่ต้องไปเล่าให้ใครฟัง คุณไม่ต้องไปปรึกษาคนอื่น คุณตัดสินใจทำเลย คุณรู้ไหมว่าคนที่ประสบความสำเร็จนะ เขากล้าตัดสินใจทำโดยที่เขาไม่ลังเล และเมื่อทำไปแล้วอ่ะ ถึงแม้ว่ามันจะผิดพลาด เขาก็ยอมรับมัน แล้วเขาก็เรียนรู้แล้วก็แก้ไข เขาไม่มานั่งแบบ มานั่งตัดพ้อ มานั่งโทษตัวเองว่าฉันไม่น่าทำเลย รู้งี้ฉันไม่ทำ เขาจะไม่ใช่อย่างนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้นะ ไม่ว่าคุณตัดสินใจที่จะทำอะไรแล้วอ่ะ มันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ ให้คุณทำ แล้วก็ยอมรับถ้ามันจะผิดพลาด แก้ไข แต่เชื่อว่าสักวันคุณจะประสบความสำเร็จ คนอื่นไม่ได้หาตังค์ให้คุณใช้ คนอื่นไม่ได้หาข้าวให้เรากิน คนที่วิจารณ์อ่ะ มันมีอยู่สองแบบ วิจารณ์เพราะว่ารักเรา ห่วงเรา อย่างนี้ เราก็ควรจะรับฟัง แต่ไม่ใช่ว่าเอาคำพูดของเขามาตัดสินใจกับการที่จะทำหรือไม่ทำของตัวเรา เข้าใจไหมคะ คือเรารับฟังเขาด้วยความที่โอเคเขาห่วงใยเขารักเราจริงๆเรารับฟัง แต่สำหรับคนที่ เขาวิจารณ์เราเพราะเขาไม่ได้รักเราเขากลัวเห็นเราเขากลัวเราได้ดีกว่าเขากลัวว่าเราจะดีกว่าเขา เขากลัวว่าเราจะเก่งกว่าเขา ถ้าเกิดว่าคนที่วิจารณ์คุณแบบนี้นะคุณไม่ต้องสนใจ ปล่อยเขาไปแล้วให้การกระทำ หรือผลลัพธ์ของคุณ มันเป็นเครื่องพิสูจน์ ให้เขาเห็นว่าคุณทำได้ กับสิ่งที่คุณคิดคุณเปลี่ยนแปลงแล้วมันดีกับชีวิตคุณ เพราะฉะนั้นนะคะไม่ว่าวันนี้คุณจะทำอะไรก็ตาม โนสนโนแคร์ กับคำวิจารณ์ ชีวิตคุณคุณเลือกได้ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ